ก็เดี๋ยวก็จะบวงสรวง ในการบูชาพระบรมสารีริกธาตุจะเป็นเงินก็ดีจะเป็นทองก็ดีจะเป็นนาคก็ดีแก้วแหวนเพชรนิลจินดาก็ตาม เพราะว่ากันถึงอานิสงส์อานิสงส์โดยตรงนั้นมีมาก เอาแต่เฉพาะบุคคลที่จนที่สุด และก็ทำบุญที่ยากที่สุดอันนี้ ขอผ่านทางภัยลุงพุทธกับลุงนายบัญชีท่านบอกที่ซอยสายลม คนที่ไม่มีทองคำมีคนหนึ่งมีถามว่าผมไม่มีทองคำเขาจะทำยังไง ลุงพุทธกับลุงนายบัญชีท่านบอกว่าให้เอาสีผึ้งทาเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทเหรียญ2 บาทก็ได้ แล้วก็เอาแผ่นทองคำเปลวปิดแล้วก็ใส่ไปใต้แท่นพระบรมสารีริกธาตุจะมีอานิสงส์อย่างเมณกาเศรษฐี มีคนที่ถวายทองคำจริงๆและเพชรนิลจินดาก็จะมีที่ผลอานิสงส์อย่างเมณกาเศรษฐีและโชติกาเศรษฐี สำหรับเมณกาเศรษฐีถ้าเป็นอย่างนี้เรื่องเดิมของท่าน เป็นว่าในบาลีนะพระหมดไม่มีแต่ว่านักเทศโบราณกาลท่านเทศกันไว้ ว่าเมณกาเศรษฐีถ้าชาติก่อนจริงๆเป็นคนจน และก็จนมากกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจนกระทั่งเวลาที่จะไปทำบุญไม่มีบ้านอยู่ข้างวัดแต่ไม่มีเวลาไปทำบุญทั้งนี้เพราะอะไรว่าจนไม่มีไม่อะไรจะกิน จะไปทำบุญก็ขาดเวลาหากินมันก็อด ต่อมาในครั้งหนึ่งทางวัดเขาสร้างวัดสร้างกุฏิพระแกก็ไปช่วยไม่ได้ทรัพย์สินก็ไม่มีจะช่วย ต่อมาขั้นสุดท้ายเขาสร้างส้วมแกก็ไปช่วยแรงงานไม่ได้ทรัพย์สินก็ไม่มีเส้นไปช่วย พอวันสุดท้ายจริงๆปรากฏเขาขุดหลุมเพื่อให้พระถ่ายอุจจาระลงที่นั่น เวลาตอนกลางคืนหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จแล้วสองตายาย ก็ภาษาก็ว่าเรามันจนเข็นใจได้เกิน ก็ตั้งใจว่าจะทำบุญกับเขาก็ไม่มีเวลาไปทำบุญเวลานี้เรามีทองคำบางเท่าปีกลิ้น นั่นก็คือทองคำเปลว เอาไปทำบุญที่ส้วมดีไหมยายก็บอกว่าดี สองคนเวลาคืนนั้นก็นำไปเอาทองไปปิดก้นหลุมส้วม หลังจากนั้นก็กลับมา อาศัยที่เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชา ก็ปรากฏว่าในชาตินั้นตายจากความเป็นคนเมียไปเกิดเป็นนางฟ้า สามีไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก กลับมาเกิดทีหนึ่งปรากฏว่าเป็นลูกของมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีรวยเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ แต่ว่าพอเขาเป็นมหาเศรษฐีก็ปรากฏโชคดีเกิดขึ้นอีก เมืองนั้นปรากฏแห้งแล้ง3 ปีติดต่อกัน ถ้ามหาเศรษฐีมีข้าวมากเดินก็เก็บไปจะกินบ้างเก็บไปจะขายบ้าง เจ้าบดีบ้านเมืองแห้งแล้งจัด ก็นำเอาข้าวออกแจกกับคนยากจนเข็ญใจ ข้าวเปลือกมีเท่าไหร่ก็แจกหมด ในที่สุดพระเศรษฐีเองก็ชักจะไม่มีกิน จึงนำมาข้าวเปลือกที่เขาผสมกับดินเหนียวทาฝาไว้ทำเป็นฝา มาขยำกับน้ำได้ข้าวเปลือกมาเล็กน้อย เห็นท่าจะอดตายแน่ก็สั่งบรรดาข้าทาสทั้งหลายกลับไปได้ทุกคนพ้นจากความเป็นทาส ก็มีทาสคนเดียวคือในบุญไม่ยอมไป หลังจากนั้นมาท่านมหาเศรษฐีก็สั่งในบุญช่วยกัน ซ้อมข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสาร มันก็เป็นข้าวพอที่หุงหนึ่งหม้อสุดท้าย ถ้าหมดหม้อนี้ไม่ต้องกินกันอีกใครเขาก็ไม่มีแล้วเมื่อท่านมหาเศรษฐีอดเขาอดตายหมด ข้าวที่อื่นก็ไม่มีก็เป็นว่าซ้อมเสร็จ ก็หุงต่อมาก็ตอนเช้าท่านไปเฝ้าราชาพระราชาตามแบบเป็นแบบมหาเศรษฐีต้องเฝ้าพระราชาเป็นผู้นาง พอกลับมาจากเฝ้าพระราชาแล้วก็ถามภรรยาว่าข้าวมีไหม ภรรยาก็บอกข้าวสารเรามีหุงได้หม้อเดียว ถ้าต้มได้สองครั้ง ถ้าหุงได้ครั้งเดียวต่อไปนี้อดตายกันหมด พระมหาเศรษฐีว่าไหนๆจะกินแล้วกินสองครั้งเดียวก็ตายสองครั้งก็ตายกินข้าวสวยมันตายไปเลยก็แล้วกัน ก็ตั้งสั่งให้ภรรยาหุงภรรยาก็หุง แต่เป็นที่น่าอัศจรรย์บรรดาท่านพุทธบริษัทพอหุงเสร็จก็ปรากฏว่ามีพระปัจเจกพุทธเจ้า ออกจากนิโรธาสมาบัติมาจากภูเขาคันธมาศมายืนบิณฑบาตขอข้าววิ่งแล้ว แต่มหาเศรษฐีก็คิดในใจว่าการที่เราต้องอดคราวนี้เพราะว่าการขาดทานบารมี ในเมื่อมันจะตายก็ตายอย่างคนมีบุญก็แล้วกัน จึงสั่งภรรยาสั่งลูกชายลูกสะใภ้ในทาสบอกเอาข้าวมาเราพร้อมกันไปใส่บาตรพระ แล้วก็วันพรุ่งนี้และวันนี้ก็ตายพร้อมกันแล้วกันอดข้าวตาย ทุกคนเต็มใจ เมื่อทุกคนเต็มใจแล้วก็เอาทุกคนก็ไปใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อใส่บาตรเสร็จก็นั่งขยงพนมมือกล่าววาจาพร้อมตั้งความปรารถนา ว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าบรรลุแล้วขอบรรลุธรรมนั้นโดยเถิดพระเจ้าค่ะ พระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวคำว่าเอวังโหตุ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้อย่างนั้นสมความปรารถนา และพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านไปสองคนท่าคนเข้ามาบ้าน แพทย์เศรษฐีตั้งใจจะอดข้าวให้มันตาย แต่พอสายมากๆเข้าความหิวมันก็เริ่มกำเริบ ก็ถามภรรยาบอกว่ายายฉันไม่หิวเต็มที แต่ยังไงไงก็ตายแต่อยากจะกินข้าวสักนิดหนึ่งถ้าข้าวไม่มีก็น้ำไปกรอกปอกหม้อพอมีกินข้าวมันก็จะพอได้มาพอได้มาไหม ภรรยาก็สงสารสามีตัวเองก็หิวก็ตั้งใจคิดว่า ข้าวไม่ข้าวติดๆเล็กน้อยอาจจะพอมี จึงเข้าไปในครัวเปิดหม้อจะน้ำใส่แต่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่กำลังใจของบุญที่เป็นมหาคนที่เป็นมหากุศล เกิดความมหัศจรรย์ข้าวสุกเต็มหม้อร้อนฉี่ ปรากฏว่าในถาด ในกระทะในหม้อแกงมันก็เต็มไปหมดไปดูหม้อไหนก็เต็มด้วยกับข้าวจะดูข้าวก็เต็มท่านพัญญาท่านมหาเศรษฐีก็เรียกสามีมาว่าท่านเวลานี้เราไม่ตายแล้วข้าวเต็มหม้อพระบุญถวายพระมหากัสสป ก็เป็นว่าทุกคนกินข้าวกินกับ กินเท่าตักเท่าไรข้าวก็มายุบมาเต็มอยู่ตลอดเวลาไอ้กับข้าวเหมือนกันตักเท่าไรก็มายุบมันเต็มตลอดเวลาแล้วก็ร้อนตลอดไม่ต้องตั้งไฟ ท่านมหาเศรษฐีสั่งให้ไปตามคนใกล้ๆมาช่วยกันกินเขาต่างคนต่างหิวต่างคนต่างกินมากเท่าไรข้าวมายุบก็เป็นว่าข้าวของนี้เลี้ยงคนทั้งเมือง ว่าใครอดข้าวจะมาตักข้าวเอาไปทั้งสองท่าคนก็พากันตักข้าวเลี้ยง เป็นว่าคนทั้งเมืองอาศัยข้าวหม้อเดียวอาศัยแกงหม้อเดียว เมื่อบรรดาท่านบริษัทเพื่ออาศัยบุญครั้งหลังที่เป็นมหาเศรษฐีในตอนต้น ทั้งห้าคนตายจากความเป็นคนและไปเกิดเป็นเทวดากับนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกในเวลา3 นาที พอกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเขาเล่าโดยย่อเวลาน้อยเหลือเกิน กลับมาครั้งหนึ่งคราวนี้ท่านเมณฑกาเศรษฐี มาเข้าท้องคนจนในป่า ทำบุญขนาดหนักจะมาเกิดเป็นลูกคนจนจนมากอยู่ในป่าสองคนผัวเมีย คืนนั้นพอเมณฑกาเศรษฐีเข้าท้องตอนเช้าพ่อมาล้างหน้านอกชาน มองไปเห็นหน่อไม้ก็ไผ่รอบๆบ้านที่เป็นหน่อไม้มันเป็นทองคำทั้งหมด ยังเรียกภรรยามาถามว่าตาฉันฝาดไปได้ยังไงต้องภรรยาบอกตาไม่ฝาดต่างคนต่างไปดูใกล้ๆถ้าต้องการหน่อไหนหน่อนั้นจะหลุดติดมือมาไม่ต้องดึง ยังไม่ต้องการหน่อไหนหน่อนั้นก็อยู่คนอื่นดึงไม่ออก ต่อมาก็ร่ำรวยมีหน่อไม้ทองคำขายกันใหญ่ ต่อมาเมื่อวันคลูกคลอดวันแรกกมณฑกาเศรษฐีออกจากท้องแม่ วันนั้นก็มีแพะทองคำตัวเท่าช้างสาร หลายร้อยตัวยืนรอบบ้าน แล้วก็อ้าปากในปากมีสายไหม เมื่อดึงต้องการเงินดึงเงินจะไหลต้องการทองทองจะไหลต้องการผ้าผ้าจะไหลต้องการทุกเงินทุกเงินจะดาจะไหลอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นนั้นว่าอานิสงส์การบรรจุทองบรรจุเงินบรรจุสิ่งของที่มีค่าในพระบรมสารีริกธาตุ ลุงพุทธท่านบอกว่าจะมีอานิสงส์อย่างเมณฑกาเศรษฐีหากว่าท่านหลายยังไม่นิพพานเพียงใด ต่อชาติต่อไปความไม่ยากจนเข็ญใจจะไม่มีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทพระกาเศรษฐีได้เกิดมาครั้งหลังปรากฏมีบ้านเป็นที่อยู่เป็นแก้วเจ็ดประการเทศไม่ไหวเวลาหมดญาติโยม ก็ในที่สุดธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในนิพพานแล้ว พระเทวดาและพลบุตรขอจงบรรดาและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่บำเพ็ญกุศลแล้วในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ จะบำเพ็ญกุศลด้วยเงินก็ตามได้ทองก็ตามได้แก้วก็ตาม หรือไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีแก้วตั้งใจบูชาด้วยความเคารพก็ตาม ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถ้าไม่เกินวิสัย ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยเจ้าทั้งหมดมีพระอรหันต์เป็นที่สุดพรหมเทวดาทั้งหมด จงบรรดาและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในชาติปัจจุบัน คือแม้หากจะบรรดาให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ขอมีการคล่องตัวในความเป็นอยู่ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขอองค์สมเด็จพระบรมครูเป็นต้นจงบันดาลให้เกิดมี และนอกจากนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทั้งหมดนี้ถ้าไม่เกินวิสัย ขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพียงใด จะเกิดในชาติใดๆก็ตามทีขึ้นเชื่อความยากจนเข็ญใจจงอย่ามีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท โชติกาเศรษฐีก็ดีเมธิกาเศรษฐีก็ดีมีความมั่งมีร่ำรวยเพียงใดขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จะมีความมั่งมีร่ำรวยเพียงนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลามันเร่งมันบอกว่าเลิกแล้ว ขอจบพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้